ไปดูคลิปคลิปหนึ่งซึ่งมีน้องผู้หญิงอะค่ะเขาลงเอาไว้ในโซเชียลของตัวเองและเพจเจ๊ม้อยนำมาแชร์ต่อมันเป็นอุทาหรณ์ได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับบรรดาชาวบ้านอย่างเราๆหรือใครบางคนที่มีนิสัยสายเผือก
ยังไงครับ อ๋อไปเผือกไปมองเขาโน่นนี่นั่นในมุมไม่ค่อยดีถูกไหม
อะไรแบบนี้สายเผือกสายอคติอะไรแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมมีไหมคะว่าครอบครัวไหนพ่อกับลูกสนิทกันเวลาเดินไปไหนมาไหนจะดูเหมือนกระดุงกระหนิงกอดคอกันบ้างหอมแก้มกันบ้างแต่เราไม่รู้หรอกว่านั่นคือพ่อกับลูกแต่ป้าคนนี้ค่ะเขาเดินอยู่เขาคิดว่านั่นมากับผัวดันไปพูดใส่เขาว่ามากับผัวแล้วพ่อได้ยินแบบนี้ค่ะ
อ่ะ เฮ้ย
ตามไปเลยคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้ค่ะ
ด่าลูกผมทำไม บอกว่าแรดอะไร
ฉันพูดตรงนู้นฉันไม่ได้พูดกับ
บอกว่ามากับผัว
ฉันพูดตรงนู้นฉันไม่ได้พูดกับคุณนะคะ
นี่เป็นพ่อ อย่านะเว้ย
ค่ะ ฉันพูดตรงนู้นฉันไม่ได้
ถ่ายคลิปไว้ลูกอย่ามาด่าลูกผมนะ
อันนี้หนูมากับพ่อค่ะ
คือน้องเนี่ยไปเดินซื้อของกับคุณพ่อนะฮะแต่ว่าเจอคุณป้ารายหนึ่งเนี่ยมาพูดใส่ว่ามากับผัวแหละ น้องได้ยินน้องก็กลัวนะคุณพ่อไม่ทนนะตามคุณป้าไปเลย ไปพูดใส่คุณป้าเลยคุณป้าถึงกับเงียบพูดไม่ออกนะ
โอ้โห
บ้านไหนมีลูกสาวและบ้านนั้น
ครับ
พ่อกับลูกเนี่ยสนิทกันบ้างไหมคะคุณผู้ชมลองคอมเมนต์กันมาหน่อยคือบ้านนี้จริงๆเขาสนิทกัน
เออ ครับ
อยากจะบอกว่าคลิปนี้เจ๊ม้อยเอามาโพสต์เอาไว้นะคะระบุข้อความบอกว่าพ่อปกป้องลูกสุดๆค่ะ งานนี้คุณป้าถึงขั้นเดินกลับไม่ถูกทาง
พ่อนะฮะแต่ว่าเจอคุณป้ารายหนึ่งเนี่ยมาพูดใส่ว่า
มึนยาคลายกล้ามเนื้อหรือเปล่าอันนี้เหมือนแซวนะ
มากับ
ครับ
เรื่องนี้ก็คือมีน้องผู้หญิงคนนึงค่ะเขาเดินซื้อของอยู่กับคุณพ่อแต่อยู่ดีๆกลับมีป้ารายหนึ่งเดินมาพูดใส่น้องว่า
น้องได้ยินน้องก็กลัวนะคุณพ่อไม่ทนนะตามคุณป้าไป ไปพูดใส่คุณป้าคุณป้าถึงกับเงียบพูดไม่ออกนะ
แวด ใช้คำว่าอะไรเดียวคุณผู้ชม
อ่า
คือว่าน้องอ่ะว่าแรงอ่ะ
สระแอรอเรือใช่ไหม
ใช้คำด่าแรงอ่ะ
สระแอรอเรือดอเด็กนะ
11 รอดออย่างเงี้ย
อ่า
มากับผัวนี่หว่า น้องตกใจกลัวมากค่ะก็เลยบอกพ่อพ่อมีคนบอกว่ามากับผัวพอน้องรู้อย่างนั้นค่ะโกรธมากตามป้ารายนั้นดึงตัวมาถามเลยมาด่าลูกผมทำไมอย่านะบอกว่ามากับผม
คือน้องเนี่ยไปเดินซื้อของกับคุณพ่อนะฮะแต่ว่าเจอคุณป้ารายหนึ่งเนี่ยมาพูดใส่ว่า
บอกว่ามากับผัว ผมเป็นพ่อ
มากับผัวแหละ
พูดใส่แบบนี้
น้องได้ยินน้องก็กลัวนะคุณพ่อไม่ทนนะตาม
ป้ารายนั้นก็บอกว่า ก็ฉันไม่ได้พูดอะไรฉัน
นะ
คุณป้าไปเลย
พูดตรงโน้นคุณ
นะ
ไปพูดใส่คุณป้าเลยคุณป้าถึงกับเงียบพูดไม่ออก
พ่อก็เลยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยตามในคลิปคุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมคะ
ได้ยินครับ
และป้ารายนี้ก็เลยหยุดค่ะแต่กลับมีคนที่ถูกป้ารายนี้พูดใส่แบบนี้เหมือนกันทุกคนเลยตั้งคำถามในคอมเมนต์คุณผู้ชมพอเจ๊ม้อยแชร์ไปบอกป้าป้าเป็นอะไรหรือไม่มีอาการปกติใช่ไหมคะป้าขอพาไปดูคอมเมนต์สักนิดนึงนะคะบางคอมเมนต์บอกว่าคุณพ่อทำถูกต้องที่สุดคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องปกป้องลูกนี่ก็เคยเจอคือคนคอมเมนต์เขามาเคยเจอค่ะเขาบอกเขาเคยมีประสบการณ์แบบนี้คือเขาไปรับลูกชาย
อ๋อ
ไปรับลูกชายที่ทำงานแล้วก็เห็นคนซุบซิบซุบซิบแล้วก็หัวเราะแล้วก็เดินผ่านไป
ครับ
หลายครั้งเลยค่ะและคำที่พูดก็คือผัวเด็กเนาะ ก็ต้องมารอรับอะไรแบบเนี้ยไอ้เสียงนั้นมันเข้าหูแม่ไงคะทั้งที่แม่มารับลูกชายที่ทำงานแต่ไม่คิดว่าเขาจะพูดถึงเราก็นึกว่าเขาซุบซิบกันในกลุ่มเพื่อนร่วมงานของเขาเพราะลูกชายเรากับเขาทำงานกันคนละบริษัทกันแต่ที่ทำงานลูกชายเราเนี่ยเพิ่งเช่าพื้นที่เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันก็ไม่น่าจะพูดถึงเราจนมาวันหนึ่งพวกเขาคงทนความสงสัยไม่ไหวเดินเข้ามาถามคุณพี่มารอรับใครคะมันมีพวกเผือกไงมันมีพวกเผือกจริงๆนะคุณผู้ชมคุณพี่มารอครับใครคะ
นี่ไง มี ใช่
เราก็เลยตอบเสียงดังไปว่าได้ยินไปถึงกลุ่มที่ยืนรอฟังอยู่พวกสายกลุ่มเผือกด้วยกันรอฟังคำตอบ
ครับ
อ๋อมารอรับลูกชายค่ะ หลังจากนั้นไม่มีใครกล้ามาถามอีกเลยนี่คือเป็นเรื่องเล่าของคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยยาวๆเหยียดๆเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เหมือนเขาเคยเจอสถานการณ์คล้ายๆกับพ่อลูกในคลิปนี้เลย บางคอมเมนต์ค่ะพี่กล้าบางบอกว่าเนี่ยคนประสาทมีทุกที่ค่ะนี่ก็เพิ่งเคยเจอนะวันก่อนแฟนผมก็เจอเขาถามแฟนผมว่าน้องน้องมากับพ่อเหรอ
นี่ โอ้
อันนี้แขวะ
มีอีกบางคนชื่นชมนะบางคนบอกคุณพ่อคะไม่ปล่อยผ่านชื่นชมเลยนะชื่นชมคุณพ่อปกป้องลูกสาวแบบสุดๆเลยชีวิตป้าที่แท้ทรู
มี ม
มนุษย์
นุษย์ป้าที่แท้ทรู
ป้าที่แท้ทรู ที่มาของคำว่าเผือกที่แท้ทรูโอ้โห
เป็นยังไงล่ะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะแต่จริงๆเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมว่าพ่อลูกคนนี้สนิทกันจริงๆนะคะไปเจอโพสต์ของน้องแล้วน้องเนี่ยค่ะคือน้องผู้หญิงคือน้องพิมการนะคะแล้วน้องไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมน้องเป็นศิลปินไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปด้วยค่ะวงไครินนี่น้องโพสต์ใน
ครับ อ๋อ
TikTok ของตัวเองคลิปนะคะที่เจมอยเอาไปแชร์น้องบอกว่าทำไมหนูต้องมาเจออะไรแบบนี้รู้เลยว่าพ่อรักเราแค่ไหน <laughs> พุ่งชนไปแบบไม่สนอาวุธไม่สนอายุเวอร์ทุกคนระวังกันด้วยนะและก็ติดแฮชแท็กเตือนภัยดิฉันอยากจะบอกว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับใครก็ตามนะคะที่ชอบมอง
ครับ
ชายหญิงที่เดินไปตามที่สาธารณะแบบอคติบางทีครอบครัวเขาจะรักจะ สนิทกันยังไงเนี่ยแหละค่ะมันแตกต่างกันนะแต่ละครอบครัวถูกไหมพี่กล้า
ใช่บางครอบครัวนี่คือเลี้ยงลูกเนี่ยเหมือนเพื่อนคนหนึ่งเลย
ใช่
คุยกันคำพูดหรือการแสดงท่าทางบางทีกอดคอมั่งอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็โอบเอวลูกมาโอบเอวพ่อบางทีลูกมาโอบเอวแม่ก็มีถูกไหม
ใช่แต่ว่าคุณพ่อท่านเนี้ยคงห่วงน้องพิมพ์การมากๆนะพอดิฉันเข้าไปส่องใน TikTok ของน้อง
ครับ
ไปดู TikTok ความสนิทพ่อลูกสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมค่ะคือบางทีเขาก็หยอกๆกันนะ ไหนลองดูซิบางคลิปนะคะ
พ่อจะให้อั่งเปาพิมพ์ล้านหนึ่ง ฉันจะให้อั่งเปาลูกฉันล้านหนึ่ง แล้วก็จะให้ลูกฉันมีแฟนด้วย ว้าว ฉันจะให้ลูกฉันมีแฟนให้ล้านหนึ่งด้วย <laughs> พ่อทักทายกล้องหน่อย
นี่ แฟน
เหมือนประมาณว่าสามี
เฮ้ย <laughs> มันดูมันก็น่ารักเนาะ
ห่วงลูกห่วงลูก
พ่อลูกนี่ไงนี่ไง
นี่
เนี่ยคุยกันปุ๊บพ่อก็แบบเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มีแฟนไม่ได้มาบีบคอลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เขาสนิทกันนะคะจริงๆแล้วมีหลายคลิปนะที่ทำกันขึ้นแล้วคนดูเป็นล้านวิวเลยทีเดียว
สนิท ครับความสัมพันธ์ในครอบครัวอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีซึ่งบางทีมันไปแล้วมันไปเจอคนที่แบบมองโลกในอีกมุมหนึ่งถูกไหม่
ใช
มันก็ไม่แปลกนะคุณผู้ชมทุกวันนี้ถ้าสมมตินะฮะคนที่จะมีแฟนเป็นคราวรุ่นอายุเยอะหน่อยบางคนมีแฟนเด็กหน่อยแต่กรณีแบบนี้ก็ต้องเตือนเอาไว้ถ้าไปพูดสุ่มสี่สุ่มห้าไปเจอคนจริงเขาแบบนี้เรียบร้อยเลย
ไม่ใช่แค่ว่าคุณป้าผมเป็นพ่อเขานะ
นะ
อาจจะแบบว่าถึงเนื้อถึงตัวด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ด้วยเพราะคำพูดจริงๆนะคะคุณผู้ชม
นี่ไง คุณผู้ชมบอกว่าใส่ให้สักหมัดหนึ่งไหมครับเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆใจเย็น
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ความรุนแรงอย่านะคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าต่อจากนี้เขาจะขยาดหรือเปล่ากับการไปทักอะไรใครแบบนี้คิดว่าเอ้ยไปพูดกับเด็กๆก็คงไม่กล้าหือหรอกแต่พ่อเขาเอาจริงนะ
โอ้